โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ ครับ ผมชอบลืมกดเข้าไปให้ทุกคนดูว่าผมเล่นแบบยากนะ เนี่ย ยากนะ โอเคนะ ชอบลืมกดเข้ามาดูครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราตั้งค่าว่ายากมากแล้วมันก็ยากตลอดนะ ทุกด่าน และผมวันนี้จะไปที่หมู่เกาะฟองอากาศลอยละล่องลอยละฟ่อง คิเอม่อน ด่านสุดท้ายของคิเอม่อนครับ สายเทคนิค และผมก็จะเปลี่ยนท่าเป็นเอาท่านี้ไปฉีกกระชากเพลิงไปนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน skill นี้มานะ โอเค ผมเอาเหล็กร้อนฉ่าไปไว้ตรงนั้น เอาไม้ตายไปสอง ส่วนท่าไม้ตายเนี่ย มันจะแบบว่าระเบิดพลัง มันก็จะเอาอะไรไปดี อย่างนี้เหรอ ผมว่าเราเปลี่ยนดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นเอาท่าไม้เขาเรียกว่าอะไร ท่าพิเศษแรงขึ้นดีกว่าเนอะ เอาท่าพิเศษแรงขึ้นดีกว่า ท่าพิเศษแรงขึ้นมันอยู่ตรงไหน จำได้ว่ามันมีสองนะ นี่ไงนี่ไง เพิ่มพลังโจมตีของท่าต่อสู้พิเศษสอง โอเค เอางี้ไป มาดูซิว่าผ่านไหมถ้าเอา skill แบบนี้ไป แล้วก็ทักษะนี้ เพราะคิเอม่อนมันก็
すごくワクワクする島だね。鬼ヶ島と違って
ลำบาก มันไม่ค่อย มันไม่เหมือนโอเด้งอะคิเอม่อน
楽しそうだ。
โอเด้งเหี้ยมเกรียม คิเอม่อนไม่เยี่ยมเกรียมเลย
あちこちで海賊が暴れているみたいだ。光月おでんとして止めに行かないと。
โอเค ไปรอเลย ไปรอทางขวามือเลย
山王だ。お前も一緒に遊ばねえか。ルフィ、
ยามาโตะ มา
望むところじゃない。
รอยามาโตะเงี้ย
海軍に見つかるよ。
ดูดรวม แล้วก็ปล่อยไฟ หนึ่ง สอง สาม อูรุตเกิดมาเร็ว
敵を成敗するのも
ข้ารอเจ้าอยู่
また漫遊だね。
อูรุตเกิดมาแล้ว เดี๋ยวก่อนฮึสฮึสข้าไม้ตาย เป็นไง อ้าว หายไปไหนวะ โอเค ต้องอย่างงี้ อ้าว แล้วมันหายไปไหน มองไม่เห็น เฮียเฮียเฮีย รีบเคลียร์รีบเคลียร์ เอ๊
あんな海賊もいるのか。
รอมอน มารอ quest ตรงนี้
海は広いな。
ยามาโตะเดินมาไม่ถึงอะ
海賊はいなくなったけど、騒いだせいで海軍が集まってきそうだ。
ยามาโตะเดินมาเร็วๆหน่อย quest ยังไม่เด้งหรอก quest เด้งแล้วค่อยตี ช่วยชาวบ้าน
こういう時おでんなら。
ระเบิดพลังเลย
そうだ。
มาตีมอนแรงสามร้อยตัว สามร้อยหรือสามร้อยข้างโบ สามร้อยตัว ไม่ตาย ไม่ตาย
騒ぎが聞こえたんでやってきた。よろしく。
หกสิบห้าแล้ว เรียบร้อยผ่านภารกิจ
手助け。
ปิด
これもまた万有。
เรียบร้อยแล้ว เรียบ ทำ ห้านาที จะวนยังไงให้มันทันนะครับทุกคน
愉快にして珍妙な乗り物がいっぱ
โอ เอส
い。
เอสมาทำไม
いつか乗りたいな。
ไม่สนใจ ปล่อยไป ถ้าไม่สนใจเจ้า
役者は揃ったな。
เกาะเต็มเต็ม โดนไหมเกาะเต็มเต็มเนี่ย ระเบิดพลัง ไหน
よーく狙えよ。あち。
เอาไป ถ้าไม้ตาย ไฟเชือดเฉือนอุ้ยเสกเกาะมาทำไม เสกเกาะมาทำไม ไปละ ไปทางไหนวะ <laughs> ไปทางไหนวะ
最悪だ。
เพื่อความรวดเร็ว เราจะต้องผ่านกันแบบรวดเร็วตัวนี้ปล่อยไป ก็ได้แค่คะแนน
体の中から
อันนี้เราจะเอาผ่าน
武器が次々と。びっくりな能力だね。
เอาแค่ผ่าน
邪魔だな。排除しよう。
ทะลุเกาะ ซุ่ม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  ระเบิดพลังสู้ มา โดนไหม เออ แรงอยู่ มันจะเบิดมันจะเกิดเออต้องฆ่าอย่างนี้ว่ะ ต้องฆ่าอย่างนี้ว่ะทุกคน ไม่งั้นมันระเบิดพลังหลายรอบ เกิดมาเร็วๆ
あの仮面の下にはどんな顔が。
เลี้ยงคอมโบเลี้ยงคอมโบ เลี้ยงคอมโบ
気になってうずうずしちゃうよ。
พุ่งเลี้ยงคอมโบ ภารกิจยังไม่เด้งเลย
うずうずしてきた。挑まずにはいられない。
<laughs> รอภารกิจเด้ง ต่อเนื่องห้าร้อยครั้ง โอเคห้าร้อยครั้ง
この強さはおでんにも引けを取らない。
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
待ちくたびれたぜ。やっと出番だ。
ลูฟี่ มาเน่ ขอลูกไฟให้ลูฟี่หน่อย ขอลูกไฟให้ลูฟี่หน่อยตามได้ไหมไกลเกินว่ะกระเด็นไปเนี่ยระเบิดพลังแล้ว อมตะ ลูฟี่ลูฟี่ไอ้นี่ระเบิดพลัง ไฟจงออกมา แล้วก็ เสกเกาะ ลูฟี่เสกเกาะเจ็ด เมื่อกี้มอนเยอะแยะ
海軍だ。遊んでる場合じゃなかったな。
การก่อน ไหน การตรงนี้สักทีหนึ่ง
君たち、
ฆ่าไปเลยก็ได้นะ
自由なのはいいけど、さすがに暴れすぎだ。
ฆ่าไปเลย มา เดี๋ยวฆ่ารอสักหน่อยไหม มันไส้ กลัวจะเสียเวลาดิ
何をしようと俺の勝手。俺は海賊だからな。
นะ เอาทางผิด
君、侍なのかい？それにしては不思議な格好だけど。
ไม่เอาไม่เอาไม่เอารอแล้ว ไม่ทันหรอก ขอลองดูสักหน่อยห้าที เพื่อจะไม่ให้เสียเวลา เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา พอพอปั้นเลือดรอไว้อยู่แค่นี้ไปก่อน ไปก่อน แม่งกระเด็นไกลเกิน สี่นาทีป่ะ
こっちの森は誰か隠れてる気配があるな。
เอาคิดเกิดมา
行ってみようか。
この戦場で活躍すれば僕の人気も。
ไม่เกิดว่ะ เกิดแล้วเกิดแล้ว อย่าเกิดนานเลย
安心しろ。
ใจไม่ดี
カードは勝利を予言した。
ใจไม่ดีเลย ระเบิดพลังสู้เลย ไฟ เชือดเฉือน
本気でいい。
แย่แล้ว แย่แล้ว
そろそろ動く。
ขอไฟโปรยออกมาเลย โอเค ใช้ได้อยู่ วิ่ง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  สี่นาทีวิ่ง วิ่ง
あれは刀なのかな。
เกิดมาเร็ว
侍じゃないみたいだったけどね。また面白い海賊に会えたね。って、
เกียร์คีป
また海軍が集まってきてる。
รอเกียร์คีปรอ ระเบิดพลังรอไปอีกที ไหน
俺に任せておけ。すぐに終わらせてやる。
ก่อนก่อน เดี๋ยวก่อน มองไม่เห็นตัว เออ เยี่ยม เยี่ยม มองไม่เห็นตัว ได้อยู่ ได้อยู่
しまった。このままでは任務が。
เฮ้ยซุป มา ทำไมแถวนี้มันเหมือนกระตุกกระตุกหน่วงหน่วงอะ
なんで基地の近くに海賊が？気になるな。
เหมือนกระตุกหน่วงหน่วง เร็ว เกิดเร็วๆ เสียเวลา
こうなったら
เอาไม้ตายเลย
やるしかないね。
เยอะดี มันเยอะดี มันเยอะดี โอ้เฮือ เฮีย เฮีย ยังเหลืออีกเหรอ หมดแล้ว เวลาเด้งอย่างนี้แสดงว่าหมดแล้ว
敵を成敗するのもまた蛮勇だね。
ห้านาทีครับ ตั้งใจ ตั้งใจสุดๆ รอตรงนี้เลย รอตรงนี้เลย เปิดพลังรอ เสียบ แล้วก็ท่าไม้ตาย ท่าบนยังโหลดไม่เสร็จ เอาท่านี้ไปก่อน ไกลอย่างนี้ไปก่อน รอไปก่อน ขอข้างนี้ก่อน โอ้โห เอาเรื่องไว้ตัวนี้ โอเค แล้วตัวนี้อะ ไอตัวนี้ก็ไม่เดินกลับมาหาเราเลย เต็มเต็ม อาบ เรียบร้อย
このままで済むと思うな。
เดินอ้อมไป
死ぬほど後悔させてやる。
ฐานสื่อสาร เคลียร์เร็วๆ
金属がいっぱいくっついて
เตียบ มาเกิดอะไรกันเยอะแยะ
厄介な能力だったな。
นี่ ใจเย็น จะไปไหน
ここは僕に任せてほしい。
โซโลเหรอ ไม่สนใจแล้ว ภารกิจอย่างเดียวครับ ตัวอื่นไม่สนใจแล้ว
この強さはおでんにも引けを取らない。
<laughs> คีมอนมันยากไง จะให้คีมอนผ่านเนี่ยมันยาก ไปกระเด็นเลย ถึงก็กระเด็นเลย ไหนวะ
敵を成敗するのも
รอเลือดเลยแค่นั้นอะ
また
ได้อยู่
漫遊だね。
ได้อยู่เปล่า ได้อยู่เปล่า ได้อยู่ เกาะแตกไปซะ
面白くねえ展開だな。
ต่อไปไปทางขวานะ หกนาทีเหรอ ถ้าเราฆ่าตัวนี้ ฆ่ามอนเนี่ยตัวเนี้ย แล้วเวลามันจะได้เปล่าวะ
そんな気はしてたよ。でも僕の漫遊はこれからだ。
รอ เด็กอยู่ไหนวะ
さっきの借りは返す。
ไหนวะเด็ก
ここからが本当の勝負だ。
เด็กธงแดง ไหนวะ ทำไมผมหาไม่เจอวะ
ここまで来たらこの島丸ごと光月おでんが頂戴いたす。
มาแล้ว เฮ้ย รอ เดี๋ยวก่อน แม่งมาถึงก็เปิดประเด็น โอ้โห นี่ไงสองตัว
お前に協力すると俺の運気が上がるようだ。
ตัวรวด รอรีบจัดการรอก่อน โอ้โห ไม่โดน โดนป่าวะ แม่งมั่วหมด <laughs> แม่งมั่วหมด ดูดรวม โอยไฟ โอเค ตายว่ะ เฮ้ย มันเหลือตัวหนึ่งตรงนั้นไม่ตายอ่ะ เอาให้ตายตายไปเลยดิ เอาให้ตายไปเลย ก่อนที่ว่าระเบิดพลังจะหมด ไปให้หมด ปล่อยไปให้หมด ปล่อยไปให้หมด คิด เออ คิดทำไม ดูดเหรอ อันติสู้ อันติสู้เลย อันติสู้เลย เร็ว ก่อนนี้ อะไรดำๆ ผู้นำ เฮ้ย โดนอะไรวะ
強敵揃いだったが、おでんの蛮勇は止められないぞ。
เรียบร้อย โอเค ไปแล้ว ห้าทีว่ะ มีลุ้น มีลุ้นให้ทัน มอบท่าไม้ตายให้เจ้าเลย อืม ด่านนี้มันเป็นด่านที่ยากสุดนะ ยากมาก เรียกว่ายากมากนะ ยากสุด พวกริ้วล้อไปไกลๆ เคลียร์คลิป สี่นาที จะทันไหม เกิดมาเร็ว เผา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  โอเคแล้ว วิ่งต่อ จะทันไหมสี่นาที ไปฆ่าตัวข้างล่างก่อน ไปฆ่าตัวนี้ก่อน บึ้ม ไฟไหม้ คีปเยอะ ไหน วิ่งไปไหนแล้ว วันนี้วิ่งไปไหน สามนาทีอะ ผู้นำผู้นำไปต่อ บนสุดเลยหรือจะรอเบสตรงนี้
ん？海賊はもういないはずなのに、
ไว้ก่อนเบสไว้ก่อน
船着き場の方から強大な気配が。
เบสไว้ก่อน ไปลูฟี่ก่อนเลย สองนาทีทันบอกวะ
やもう
ลุ้นเอาครับทุกคน
手加減なしで勝負だ。
ลุ้นเอาครับทุกคน
今度は遊びじゃねえ。
ลูฟี่แม่งก็หนาไหนวะ
疲れのようだ。少しばかり加勢して信ぜよう。
กลางอากาศ กลางอากาศ ไกลเกิน ได้อยู่เฮ้ยได้วิชุดเดียว ชุดเดียวโอเค อย่าให้มันได้ล่างสองไม่เรียกว่าล่างสองดิเพิ่มเกาะเสกเกาะ มาหอคิน ถ้าโปรยไฟติดมันก็โอเคอะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ถ้าไม่ตาย อู่ไม่เข้าอ่ะแม่งอมตะอยู่ ถ้าไม่ตาย เมื่อกี้มันอมตะอยู่ไง นี่ไม่ตะละ นี่ไม่ตะละ แต่เป็นเกาะ ไม่ตะแต่เป็นเกาะเราระเบิดพลังอยู่สู้ได้อยู่ เออข้างล่าง เออจากการลดเลือดรอไว้ก่อนก็โอเคเว้ย เบสอยู่ไหนวะ เบสอยู่ไหนวะนี่มันลูกน้อง ก่อนนะหาตัวลูกพี่อยู่ <laughs> หาตัวลูกพี่ไม่เจอ หาไม้ตาย ดูเวลาด้วย แต่เราฆ่าเบสเราได้เวลาเพิ่มนะ โอเค ไปต่อเลย วิ่งไปนู่นเลยไกลเลย อ้าวเวลาไม่เพิ่มอ่ะ เอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบนึกว่าเวลาไม่ได้
何人束になろうと、
เอาละ
この光月おでん、
จะได้จบอย่างสวยงามครับทุกคน
遅れは取らぬ。
จบอย่างสวยงาม เหลือใคร
この地は光月おでんが奪った。
เหลือหนวดดำ
この強さは
มีเวลาฆ่าหนวดดำนะ
おでんにも引けを取らない。
นี่ไงหนวดดำอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย แม่งระเบิดพลังว่ะ เสกเกาะเหรอ ถ้าไม่ตายสู้ถ้าไม่ตายสู้ ทำไมหนวดดำไม่ไปตรงมอนเยอะๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮึบ สองนาทีว่ะ เบิร์ไปหนึ่งนาที เดี๋ยวก่อนนะ
悪そうだけど
ขอเก็บ
自由なやつだった。
ขอเก็บ skill กับ creep ก่อน
僕も負けていられないな。
ถึงสู้ยามาโตะไม่ได้
いろんなところを漫遊してきたけど、
creep ไปไหนหมดวะ
今こそ確かめなきゃならないことがある。真の意味で僕が光月おでんになれたか、
<laughs> สามนาทีมัวแต่พูดเนี่ย
この勝負で明らかにしよう。
เราต้องสู้ปะวะ ต้องสู้กับยามาโตะจริงๆด้วยแม่งเอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เสียบโอ้ย นี่แน่ ทำไมไม่กระตุกเลยล่ะ ระเบิดพลังสู้มาล่ะ
僕はおでんだ。
ระเบิดพลัง สองนาที จบแล้วสู้ยามาโตะเสร็จก็จบแล้ว แม่งก็โดนหลบตลอดเลย แจกไฟเงี้ยเออมันโดนไฟเว้ย คินเอม่อนมันมันเก่งเก่งบ่อไฟ แต่ก็ดูดโอเค เนี่ยคินเอม่อนมันเก่งบ่อไฟครับ แค่มีบ่อไฟเท่านั้นแหละ
まだ
รู้เรื่อง
届かなかった。それでこそ光月おでん、
จบแล้วครับทุกคน
諦めないぞ。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
เรียบร้อย ผ่านยากนะบอกตรงๆผม ผมไม่ผ่านไปตาหนึ่งอะเลยต้องไปเปลี่ยน skill <laughs> ห้ามไปแวะฆ่าตัวอื่นเลยต้องวิ่งรัวๆ ไปละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ